สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ MOV Studio ขอเสนอเกมครับ วันนี้ก็จะพามาดูเกมเกมหนึ่งครับ คือว่ามันเป็นเกมที่เก่ามากแล้วนะตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กอะจำได้ว่าอยู่ประมาณประถมต้นด้วยอะเขาเรียกว่าเกมอะไรนะเกมตลับหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็ประมาณนั้นอะที่ว่าเอาไอ้ตลับเกมมา64 ใน 1 บ้าง 80 ใน 1 อะไรเงี้ยมาเสียบจื้อ100 ใน 1 แล้วก็เลือกเกมอะไรเงี้ยจะมีพวกเกมนู่นนี่นั่นมาริโอรถถังก็คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยอยากจะลองกลับมาเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเกมที่จะเล่นวันนี้ก็คือเกม Contra นะครับผมก็มันเป็นเกมเกี่ยวกับการผจญภัยอะเกมผจญภัยแหละก็ด่านผมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ด่านนะไม่แน่ใจว่า8หรือ9ด่านหรือ7ด่านอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิด แล้วแต่ละด่านมันก็จะมีความยากแตกต่างกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเข้าเกมก่อน Contra มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง Contra ใช่ไหมใช่นี่แหละหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละจะมีตัวคาบซิก้าตัวหนึ่งใช่นะครับตัวเราก็มีประมาณ3ตัว3ชีวิตนะครับนี่แหละแป๊บหนึ่งนะตอนที่สมัยที่ผมเล่นมันเป็นเกมแบบเกมตลับนะเขาเรียกเกมอะไรเกม Family ป่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ตอนนั้นสนุกสนุกมากปืน R นะครับจะทำให้การยิงของเราเร็วขึ้นนะครับเพิ่มความเร็วของกระสุนนะจำได้ว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่ดีมากนะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไงดีถ้าจำไม่ผิดมันจะยิงแล้วกระจายปะนี่ไงนี่ไง นี่คือคนที่เคยเล่นเกมนี้มาคุณควรจะพิจารณาอายุตัวเองได้แล้วนะเฮ้ยอันนั้นมันคืออะไรวะอ๋อปืน L R โอ้โห R R ทำให้ลั่นเร็วปะ IL นี่มันเป็นปืนเลเซอร์ปะใช่ไหมที่มันสั้นๆปะไม่ชอบเลยนะมันทำประโยชน์ได้น้อยมากอะโหอะไรวะเนี่ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหกูว่าแล้วต้องโดนเนี่ยนะมันปืนที่แบบสมมติว่าศัตรูมาพร้อมกัน3ตัวใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วมันจะยิงมันก็ต้องยิงทีละตัวถูกไหมมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยกรณีเงี้ยปืนอะไรวะเนี่ยชีวิตต้องเดินต่อไป เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยกูโอ้โห เดี๋ยวนะเอาทีละอย่างโอเคไม่ได้วะ นี่ นี่นี่ ชิบหายแล้ว อ๋อยิงตรงนี้ได้อยู่นะตรงนี้ เราต้องเก็บทหารตัวบนกันนี่ไงนี่ไงเราได้ตัวแถมเพิ่มมาตัวหนึ่งครับ ได้ปืน F แล้วก็ ผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับคิดว่าปืน M มันน่าจะมีประโยชน์กว่า ปืน F นะ ไม่รู้นะผมคิดอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าผมถนัดปืนนั้นมากกว่าโอเคครับผมถึงด่านบอสแล้วฮะผมได้ปืน M มานะครับกับตัวที่มีอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวอ๋อโอเคก็จะมีพลวิ่งนะฮะพลวิ่งนั่นแหละมันก็จะมายิงบ้างมาพุ่งใส่บ้างนะครับแล้วก็มีตัวปล่อยระเบิดมาจากข้างบนตรงกลางแค่นั้นเองโอเคถ้าเราเคลียร์ได้ก็จะเจอกับบอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่ ชิบหายจริงผมควรจะยิงไอ้ตรงนั้นก่อนนะ ผมลืมเลยอ่ะจริงควรจะยิงตรงกลางให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะปล่อยจะค่อยสู้กับไอ้บอสตัวข้างบนก็บอสด่านนี้ ก็มีความโหดมากแม่งแยกร่างได้ไม่พอปล่อยตัวอะไรมาด้วยก็คือเราจะยิงมันได้ก็ต่อเมื่อมันรวมร่างกันนะครับมันเริ่มตัวแดงแล้วนะครับฝั่งซ้ายนะเริ่มตัวแดงแล้วใกล้จะระเบิดแล้วนะครับก็คือต้องหลบไอ้ฟองสบู่นี้ด้วยนะ จริงถ้าหลบได้ถ้าหลบได้แล้วก็ยิงได้เนี่ยก็คือมันง่ายนะเหลือตัวเดียวแล้ว โอเคเรามาถึงด่าน5แล้วนะครับ นี่ไงผมจำได้
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night.
ผมจำตรงนี้ได้มันจะมีถ้าจำไม่ผิดมันจะมี item ลอยมา3 item ใช่ป่ะแต่ไม่แน่ใจนะมันมีอะไรบ้างแต่มันมีอันนึงที่เป็นรูปอินทรีคือแบบถ้าเก็บปุ๊บฟ้าจะผ่าฟึ่มแล้วแบบไอ้พวกอะไรพวก bot อะไรมันจะหายไปหมดเลยอะถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่แล้วเราก็ควรจะใช้ปืนธรรมดาในการยิงนะครับอย่าใช้ปืน S เด็ดขาดนะครับเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so.
ไอ้ซัดมาเลยครับเนี่ย ได้ S พอดีได้ S ฟุกได้ S รอบนี้โอ้โหดีใจมาก อุ้ยมีอะไรวะโอเคครับนี่ก็เป็นด่าน8แล้วนะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้งนะคิดว่านะด้วยความที่เหน็ดเหนื่อยมาหมด7ด่าน ไอ้พวกกุ้งนี่มาจากไหนเนี่ย หน้ามันคล้ายๆกุ้งวะใช่ไหม โอ้ปืน S นี่แบบเป็นปืนที่ดีมากนะโอ้โห นี่ยัดกระสุนเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายเอง นั่นปืนอะไรโอ้โหปืน S ตกตายกูว่าแล้วดีนะมีปืน S มาพอดี เมื่อกี้ตกตายโอ้โหเป็นเรื่องที่น่านี่มาเก็บใหม่มาเก็บใหม่ ปืนธรรมดาเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยโอ้โห คือไอตัวเนี่ยมันปล่อย คล้ายๆเลย มันจะคล้ายๆอะไรวะนั่นแหละมันตัวไอตัวหยึกๆที่มันออกมาเนี่ย พอมันสโลว์มาได้สักพักใช่ไหมมันก็จะพุ่งใส่เราเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ตัวอะไรเอเลี่ยนปะใช่ไหม น่าจะเป็นด่านสุดท้ายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอตัวเอเลี่ยนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะ ไอตัวปะการังน้อยเนี่ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยบ้าหรือเปล่าอ๋อต้องยิงอันนี้ก่อนอันนี้โอเคได้จัด เอเลี่ยนออกมาจากตัวนี้แน่เลยโอเค โอ้ยพอเถอะครับโอเคทีนี้มันก็จะเหลือแค่สองตัวอยู่ข้างบนนู้น สบายชิวๆอะนี่เหลือตัวอีกตั้งตัวหนึ่งตัวแถม อ๋อนี่ไงเครื่องบินมารับออกจากเกาะแล้ว ผมว่ามันยากนะยากมากๆนะคือเอาจริงๆอะถ้าคนที่แบบไม่ได้เล่นมาก่อนอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบเคยเล่นมาก่อนนะครับก็ส่งกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะอยากแสดงความคิดเห็นอะไรนะผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เล่นเก่งกว่าผมนะผมก็เล่นกะโหลกกะลาครับแต่ก็พอเล่นเป็นบ้างนะก็เป็นเกมที่สนุกนะผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากนะในยุคนั้นนะถ้าถามว่าเทียบกับยุคนี้กราฟิกมันสู้ได้ไหมก็ไม่ได้หรอกเป็นอะไรที่กากมากเลยแหละแต่ว่าความสนุกกับ pattern ของมันก็ยังใช้ได้อยู่นะก็ลองกลับไปเล่นกันนะครับอย่างเช่นหนังที่ผมได้สรุปไปรีวิวไปก็เป็นหนังที่ดีๆนะครับก็กลับไปหาดูกันได้นะเกมก็ที่เอามาก็เป็นเกมที่ดีๆในสมัยก่อนนะครับที่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเล่นกันแล้วเรียกได้ว่าเด็กเด็กยุคใหม่นี้ไม่ได้เล่นกันเลยมั้งไม่รู้จักกันเลยแหละนะครับใครที่ไม่รู้จักเกมนี้แล้วได้มาดูคลิปนี้นะครับก็ไปหาเล่นดูกันได้นะส่วนโปรแกรมนะครับผมก็ไปโหลดจาก YouTube มาเหมือนกันไม่ใช่ YouTube ครับคือผมเข้าไปในลิงก์ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากกลับไปเล่นเกมเก่าอะไรเงี้ยเขาก็มีลิงก์ให้ไปโหลดใน Google อยู่นะครับก็ลองกลับไปดูกันโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเล่นจนปวดตาแล้วเนี่ยก็คลิปหน้านะครับผมจะมีสรุปเนื้อหาหนังให้ดูอีกนะครับก็ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะครับรอกันหน่อยนะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม